โอ้ย เพื่อนๆ นั่งงงในดงเห็ดเหลือง ดู ดอกงามๆ ใหญ่ๆ ป๊าด เต็มเลย นู่น สองดอกอย่างใหญ่ นู่นกอหนึ่ง เห็นไหม แล้วก็เนี่ย เนี่ย ป๊าด ดู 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 นู่น ยาวไปนู่นเลย เห็นไหม ดงเห็ดเหลืองครับ ดงเห็ดเหลือง โอ้ โอ้ เก็บสิคะ รออะไร เจออีกแล้วดงหนึ่ง ออกจากดงเมื่อกี้ได้ไปครึ่งถุง นู่นอีกดงหนึ่ง ว้า มีแต่ใหญ่ๆ ดอกมันได้น้ำเนาะ ดูดิ ดู โอ้โห ขา เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ดู ดู ขาไอ้นี่ด้วย ดูถุงนะคะ แล้วดูนี่ค่ะ เต็มถุงอึตึเลย คันตะเรลล้วนๆ ความมันไม่เข้าใครออกใคร แล้วมันมีแต่ดอกสวยๆ อะ ดูดิ อดไม่ได้ เก็บ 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 เอ้า เงือบมาอีกทีเต็มถุงแล้ว 5 กิโลได้เนี่ย แล้วนี่ได้หลงมาดอกหนึ่ง สวยด้วย โอ้ย เย็น <sighs> โอ้ สวย เห็ดไอ้นี่ สวยมาก โอเคค่ะ วันนี้ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ไปเดินป่า 2 ชั่วโมง กันตะเรล 5 กิโลได้ <laughs> ผัวบอกมึงจะกินหมดเหรอ <laughs> ดูสิ ใครมันจะอดใจไหวอะเนี่ย ดอกอย่างเงี้ย แล้วขาอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็อดใจไม่ไหวนะว่าจะออกจากป่า เอ้า เอา เจอแวะ เจอแวะ โอ้โห <laughs> ตอนหาน้ำมัน ตอนนั่งตัดขานี่แหละสิพี่น้องเอ้ย กองพะเนินเทินถึก ดู ดู ทะลักออกไป ว้าย ม่วน ม่วนซื่น ม่วนหลาย หาเห็ดมื้อนี้ แล้วก็ได้นางงามมาหนึ่งดอก นี่ นางงามงามงาม นี่ โอ้โห สวยมาก แต่ไม่รู้ข้างในจะมีหนอนหรือเปล่านะ เพราะมันหนักอะ มันดูดน้ำ <sighs> ทำเห็ดสิคะ เมื่อไหร่จะเสร็จ โอ้โห 5 กิโลได้ ตอนถอนนะ โอ้ย ถอนเอา ถอนเอา <laughs> มาถึงบ้านมานั่งเด็ดขา <laughs> เมื่อไหร่จะเสร็จ <laughs> โอ้ยเนาะ แต่ละดอก โอ้ย ขา เนี่ย ดูขาดิ อื้อหือ นี่ โอ้ เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จ <laughs> จ้า ทำความสะอาด ตัดขาเรียบร้อย ผลงานของวันนี้ ไปเดินป่าเล่น 2 ชั่วโมง ได้หนึ่ง สอง เต็มตะกร้าเลยนะ ตะกร้าเนี่ยเป็นตะกร้าใหญ่ๆ อ่ะ โอ้ ผลงานข่อย เลิศหรูหราหมาเห่านี่ มีของแถม มีของแถม <laughs> เลิศ เลิศ เลิศ